อีก 35 ตอน JujutsuKaisen จะจบในปี 2024 งั้นเหรอ ก็เป็นการที่ว่ามีการประกาศออกมานะครับผมจากตัวอาจารย์เกะๆนะครับหรือว่าอาจารย์ผู้เขียนมังงะ หรือว่าอนิเมะเรื่อง JujutsuKaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารนะครับผมซึ่งตัวอาจารย์แกเนี่ยได้บอกว่ามันจะจบในปีหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาเรียบเรียงให้ฟังกันละกันนะครับว่าข่าวสารที่ได้มาจากในงาน Jump Festa นั้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีนะครับผมแฟนคลับแล้วก็มิตรรักแฟนแฟนเออไม่ใช่ขอสวัสดีนะครับผมทางแฟนคลับของช่องนะครับแล้วก็แฟนคลับเรื่อง JujutsuKaisen หรือมหาเวทผนึกมารกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับผมอาจจะช้าไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเกี่ยวกับเรื่องงาน Jump Festa นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้คือมันจะมีอยู่แล้วใช่ไหมในแต่ละปีนะครับผมเราก็เลยจะมาอัปเดตซิว่ามันมีข่าวสารหรือว่ามีอะไรที่อัปเดตขึ้นมาบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าใครสนใจก็ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์ผมด้วยนะครับขอสัก200ไลค์เด้อพี่น้องสำหรับข่าวนี้ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรกันบ้างเริ่มจากมัดคอตเลยนะครับผมเป็นทางด้านตัวของยูจิที่อยู่ในงาน Jump Festa นี้นะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านภาพประกอบนะครับที่เป็นภาพของโชโซแบบใหม่เลยนะครับที่ตัวอาจารย์แกเนี่ยวาดสำหรับงานนี้นะครับผมนั่นก็คืองาน Jump Festa นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันมีคุณภาพที่สูงมากนะครับแล้วก็จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ด้วยนะครับสำหรับภาพโชโซรูปแบบใหม่หรือว่าสไตล์ใหม่ของโชโซอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เรื่องของมังงะนะครับผมหรือว่าทางด้านหนังสือเนี่ยมียอดจำหน่ายนะครับถึง90 ล้านเล่มนะครับรวมแบบดิจิตอลด้วยนะครับเรียกได้ว่าสูงมากๆนะครับสำหรับการขายหนังสือของ JujutsuKaisen นะครับผมแล้วก็ตัวอาจารย์เนี่ยก็ได้บอกว่านี่อาจจะเป็นงานจัมป์นะครับผมของ JujutsuKaisen ครั้งล่าสุดนะครับในขณะที่อยู่ในการทำให้เป็นอนุกรรมนั่นเองนะครับผมซึ่งหมายความว่าตัวอาจารย์แกเนี่ยจะบอกว่า JujutsuKaisen เนี่ยน่าจะจบในเดือนธันวานะครับปี 2567 นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการตีความของคนที่นำข้อความมานะครับผมมันคือมังงะเนี่ยจะดำเนินไปอีกประมาณ 8-10 เดือนนั่นเองนะครับผมหากมังงะจบก่อนเดือนธันวานะครับปี 2024 เนี่ยเราจะเหลือมังงะให้ดูหรือว่าให้อ่านเนี่ยอีกประมาณ 35 ตอนนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกว่างานจำครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมของทางด้านมังงะหรือว่าเรื่องของ JujutsuKaisen หรือมหาเวทผนึกมารแล้วก็เป็นไปได้นะครับผมจากที่เขากำลังจะสื่อนะแล้วก็ยังมีการบอกมานะครับผมจากคนที่เขาเนี่ยคาดการณ์กันนะครับผมว่าตัวอาจารย์เนี่ยเคยบอกไว้ว่ามหาเวทผนึกมารเนี่ยอาจจะจบในปี 2023 ใช่ไหมก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยคือเขาบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะจบในปี 2024 แต่ในเมื่อเราเห็นว่าตัวของอาจารย์แกเองเนี่ยก็มีอาการป่วยนะครับผมแล้วก็มีการพักรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความไม่แน่นอนอยู่ในนั้นนะครับผมก็คงไม่มีความกดดันอะไรให้เขาจะต้องรีบจบมังงะอย่างเร่งรีบนะครับผมดังนั้นในปี 2024 นะครับจะเป็นอีกหนึ่งปีเลยนะครับผมที่น่าสนใจที่ตัวอาจารย์เนี่ยจะเผยเรื่องราวนะครับผมของเขาให้น่าตื่นเต้นขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่มันจะเลื่อนได้นะถ้ามีอาการป่วยเข้ามาแทรกแซงอีกหรือว่าต้องหยุดยาวๆอีกนะครับผมซึ่งตรงนี้คือก็มีความเป็นไปได้ที่ในปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่จบนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าไม่น่ารอดนะครับผมน่าจะจบในปีหน้าแหละแล้วก็น่าจะจบแบบตามที่เขาคาดการณ์กันว่าน่าจะ35 ตอนนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าในปีหน้าเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยนะครับปมที่หลายคนเนี่ยสงสัยออกมาแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันจะจบอยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นปมในเรื่องของต้นกำเนิดหรือว่าชาติกำเนิดยูจินะครับผมว่าเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกับวงการไสยเวทมากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนของแม่เนาะที่มีวิชาคุณไสยนะครับแล้วก็ไหนจะเรื่องที่ตัวของนิ้วสุคุนะนิ้วสุดท้ายเนี่ยอยู่กับใครนะครับผมที่สุคุนะคาดว่าโกโจเนี่ยเป็นคนเก็บเอาไว้นะครับก็น่าจะมีการเฉลยออกมานะครับและก็น่าจะอีกหลายๆปมเลยนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆคิดว่าปมไหนจะถูกเฉลยก่อนเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็นึกออกค่อนข้างที่จะน้อยนะในตอนนี้นะในตอนที่อัดอยู่ยังไม่ได้หาข้อมูลอะไรนะครับก็จะมีปมเกี่ยวกับเรื่องชาติกำเนิดยูจิใช่ไหมแล้วก็ปมนิ้วสุคุนะนิ้วสุดท้ายนะครับผมแล้วปมอะไรอีกอะที่เราแบบว่าสงสัยกันมากๆนะครับผมก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าโกโจบอกเมกุมิไปหรือยังนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเป็นคนฆ่าโทจินะครับแล้วก็ไหนจะปมโนบาระอีกนะครับผมว่าสรุปแล้วโนบาระของเราเนี่ยตายไปหรือยังนะครับผมหรือว่ายังคงมีชีวิตอยู่นะครับไหนจะเรื่องโทโดอีกหายไปไหนนะครับทำไมในเหตุการณ์ใหญ่อย่างเหตุการณ์เกมคัดออกนี้เนี่ยไม่มีคนอย่างโทโดโผล่ออกมาเลยนะครับผมก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะที่ยังไม่ได้ถูกเฉลยนะครับและคิดว่าปีหน้าเนี่ยคือสถานแน่นอนนะครับผมเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะถูกเปิดออกมาในปีหน้าทีเดียวเลยก็เป็นไปได้นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเรียบเรียงกันละกันว่ามีปมไหนที่ควรจะเปิดก่อนเปิดหลังแล้วก็มีปมไหนที่สำคัญที่เราอยากจะรู้ก่อนนะครับผมค่อยว่ากันทีหลังนะครับเกือบลืมไปเลยในตอนนี้เนี่ยคือมันมีการเปิดเผยหน้าปกนะครับในเล่มที่25ด้วยนะครับคือจะเป็นทางด้านสุคุนะขึ้นปกใช่ไหมแล้วก็มีนิ้วสุคุนะลายล้อมนะครับผมเรียกได้ว่าสมกับเป็นตัวร้ายลำดับหนึ่งนะครับเพราะว่าขนาดขึ้นปกเนี่ยยังดูชั่วสักขนาดนี้เลยนะครับก็สำหรับในคลิปวันนี้เนี่ยคือมีประมาณเท่านี้นะครับเกี่ยวกับข่าวสารเนาะเราไม่ได้มาทำอะไรเยอะแยะนะครับผมก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกระทืบปุ่มไลค์กันมารัวๆด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดข่าวตกหล่นไปตรงไหนเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปวันนี้นะสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย